ค่ะที่ศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยเราก็ทำโครงการที่เราตรวจหาผู้ติดเชื้อระยะเฉียบพลัน อันนี้หมายถึงว่าเวลาคนที่เพิ่งติดเชื้อมาใหม่ๆในช่วง 1-2 สัปดาห์แรกนะคะที่วิธีการตรวจปกติอาจจะยังเป็นลบอยู่เนี่ยในโครงการของเราเรามีวิธีที่จะตรวจ NAT หาเชื้อ HIV ได้โดยตรง แล้วก็วิธีนี้ทำให้เราบอกได้ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยติดเชื้อ HIV มาจริงๆนะคะเหตุผลที่สำคัญก็เนื่องจากว่าผู้ที่ติดเชื้อระยะเฉียบพลันในตอนแรกเนี่ยแล้วไม่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อนี่มีโอกาสที่แพร่เชื้อไปให้คนที่รักสูงมาก เพราะฉะนั้นการที่เราสามารถบอกเขาได้ว่าเขาติดเชื้อทำให้เขามีโอกาสป้องกัน มีโอกาสรักษา แล้วก็ลดโอกาสที่คนใกล้เคียงคนที่รักจะติดเชื้อด้วยนะคะ อันที่สองก็คือว่าการที่เรารักษาได้เร็วทันท่วงทีเนี่ยเราทำให้คนคนนั้นเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็เราก็ลดปริมาณเชื้อ HIV ในร่างกายเขาได้อย่างมาก ช่วยป้องกันไม่ให้ภูมิคุ้มกันถูกทำลายไป แล้วก็อันนี้จะมีความสำคัญในอนาคต อาจจะมีทำให้คนเหล่านี้เนี่ยมีโอกาสที่จะหายขาดจาก HIV ได้ในอนาคตค่ะ ปัจจุบันการรักษาในวงการ HIV นี่เป็นที่น่าตื่นเต้นมากว่ามี คนไข้ที่หายขาดจาก HIV แล้วนะคะ ในต่างประเทศอาจจะหายขาดจากการที่ปลูกถ่ายไขกระดูกในกรณีที่ติดเชื้อ HIV แล้วก็เป็นมะเร็งโลหิตร่วมด้วย แล้วก็มี การวิจัยในทั้งเด็กและผู้ใหญ่แสดงให้เห็นว่าคนที่รักษาด้วยยาต้านไวรัสเร็วมากๆ หลังจากติดเชื้อไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะหายขาดแบบที่ควบคุมเชื้อได้ในระยะยาว โดยที่ไม่ต้องทานยาต้านไวรัสตลอดชีวิตนะคะ แล้วก็กรณีของเราเนี่ยในศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยเนี่ยเราก็มีโครงการวิจัยที่เราให้การรักษาด้วยยาต้านไวรัสตั้งแต่ติดเชื้อไม่กี่สัปดาห์ เราพบว่าในโครงการเหล่านี้เนี่ยคนไข้มีปริมาณ HIV ในร่างกายน้อยมากๆ ในเม็ดเลือดขาวแทบจะหาไม่เจอเลยนะคะ แล้วเราก็หวังว่าอันนี้เป็นบันไดขั้นแรกที่จะนำไปสู่การรักษาให้หายขาดค่ะ แล้วก็วิธีการรักษาให้หายขาดนอกจากการรักษาเร็วด้วยยาต้านไวรัสเป็นบันไดขั้นแรกแล้วเนี่ยบันไดขั้นที่2ที่3เนี่ยอาจจะเป็นการที่ใช้ยาที่ไปกระตุ้นให้เชื้อที่หลบซ่อนอยู่ในเม็ดเลือดขาวออกมา และเพื่อให้ภูมิคุ้มกันทำลาย หรืออาจจะเป็นการให้วัคซีน ที่จะไปทำให้เซลล์ที่ติดเชื้อถูกทำลายได้ แล้วก็มีวิธีการอื่นๆอีกมากมายนะคะ ซึ่งที่ศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยเรากำลังดำเนินการโครงการเหล่านี้อยู่ แล้วเรามีความหวังว่าเราจะทำให้คนไทยหายขาดจากเชื้อ HIV ได้ค่ะ ค่ะอย่างที่หลาย ๆ ท่านอาจจะทราบว่าประเทศไทยได้ทำโครงการวัคซีนเอดส์ที่เป็นการป้องกันการติดเชื้อ HIV เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะคะที่ผลงานเป็นที่ฮือฮาทั่วโลกว่า มีโอกาสที่จะป้องกันหรือลดการติดเชื้อได้ประมาณ 30% ขณะนี้ศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยร่วมกับกรมแพทย์ทหารบกสหรัฐก็กำลังทำโครงการต่อเนื่อง 3 โครงการด้วยกัน เพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจว่า ทำไมคนเหล่านั้นที่ไม่ติดเชื้อ HIV ในกลุ่มที่ได้วัคซีนเนี่ยมีสาเหตุอะไรที่ปกป้องให้เขาไม่ติดเชื้อ HIV ได้นะคะเพราะฉะนั้นในขณะนี้ที่ศูนย์วิจัยของเราเองเราก็มีการนำอาสาสมัครที่เคยได้รับวัคซีนมาแล้วก็มีการฉีดกระตุ้นวัคซีนแล้วมีการตรวจว่าภูมิคุ้มกันต่อวัคซีนในทั้งในเลือดในอวัยวะต่างๆอย่างเช่นในลำไส้ ในไขกระดูกเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็ ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะมีประโยชน์มากในการพัฒนาวัคซีนที่จะป้องกันการติดเชื้อ HIV ในอนาคตนอกจากนี้เราก็ยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับวัคซีนที่ใช้ในการรักษา HIV ด้วยนะคะซึ่งวัคซีนเหล่านี้ก็จะให้ในคนที่ติดเชื้อ HIV แล้วก็ไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันชนิดที่ไปทำลายเม็ดเลือดขาวที่มีเชื้อ HIV อยู่ได้นะคะเพราะฉะนั้นทั้งโครงการที่เป็นวัคซีนป้องกันและโครงการวัคซีนรักษานี่ก็เป็นสิ่งที่น่าจะมีผลงานออกมาได้ในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ